นวัตกรรมผลักสารอาหารเข้าสู่ผิวด้วย Apollo Duet พิเศษด้วยหัวนวด Hot and Cool ยกกระชับผิว มี 2 โหมดการใช้งาน Electroporation Cooling and Heating สามารถปรับอุณหภูมิเย็นต่ำสุดได้ถึง-20 องศาที่ช่วยกระชับรูขุมขน และ Heating ร้อนสูงสุดถึง 45 องศาที่ช่วยยกกระชับผิว Multipolar RF พลังงานมีความเข้มข้นสูง ปลอดภัย ลงลึกในชั้นผิว อันดับแรกนะครับหัว Electroporation นวัตกรรมผลักสารอาหารเข้าสู่ผิว โดยไม่ต้องใช้เข็ม สามารถผลักสารอาหารได้ตั้งแต่ประจุบวกและประจุลบ สามารถปรับระดับในการผลักสารอาหารได้ ปรับระยะเวลาและปรับอุณหภูมิได้ ซึ่งปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ cold และ hot ซึ่ง cold สามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่-20 องศาถึง 20 องศา ตัวนี้จะช่วยเรื่องปลอบประโลมผิว และกระชับรูขุมขนนะครับส่วน hot นะครับสามารถปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ 30 ถึง 45 องศา ตัวนี้จะช่วยเรื่องระบบไหลเวียนเลือดโลหิต และก็ช่วยเปิดรูขุมขนทำให้สารอาหารเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นครับ ซึ่งโหมด Electroporation นะครับต้องใช้ควบคู่กับการแปะตัวแผ่นอิเล็กโทรดเพื่อให้เพิ่มประสิทธิภาพในการผลักสารอาหารเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นครับ และอีกโหมดหนึ่งนะครับ Multipolar RF ซึ่งใช้เทคโนโลยีความถี่วิทยุในการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนและเสริมสร้างเนื้อเยื่อของผิว ซึ่งเหมาะสำหรับการกระชับผิว ลดเลือนริ้วรอย และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่องระบบไหลเวียนเลือด เมื่อระบบไหลเวียนเลือดเราได้ flow เซลล์จะรับสารอาหารและออกซิเจนเพิ่มมากยิ่งขึ้นจะช่วยเรื่องฟื้นฟูผิวและดูสดใสครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวหัวนี้จะใช้อุณหภูมิโดยการกระตุ้นคอลลาเจนตามอุณหภูมิผิวของเรา เมื่ออุณหภูมิผิวสูงมากเกินไป หรือสะสมในชั้นผิวมากเกินไป ตัวเครื่องจะมีระบบปิดอัตโนมัติทำให้ปลอดภัยในการใช้งานครับ และที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตัวเครื่องได้รับมาตรฐานการผลิตเครื่องมือแพทย์ระดับสากล และหากคุณหมอผู้ประกอบการหรือเจ้าของคลินิกท่านใดสนใจ สามารถติดต่อรายละเอียดตามนี้ได้เลยครับ